ใจหายไม่คิดว่าจะเลิกกัน เชียร์ ฑิฆัมพรตัดสินใจลดสถานะเหลือเพื่อน หลังมีข่าวลือ อีกหนึ่งคู่รักที่ครองรักกันมานาน จนถูกจับตาข่าวดีเรื่องแต่งงานสำหรับนางเอกคนดังเชียร์ ฑิฆัมพร และหวานใจนอกวงการนักธุรกิจชื่อดังไฮโซบิ๊ก ธนพนธ์ เบญจรงคกุล จนกระทั่งทั้งคู่เจอข่าวลือรักระหองระแหง บ้างก็ลือว่าเลิกกันแล้ว จนกระทั่งล่าสุดพิธีกรสาวชื่อดังบูมสุภาพรพูดในรายการทัวร์มาลงว่า ตอนนี้เชียร์และบิ๊กตัดสินใจเลิกกันแล้วจริงๆ เหลือเพียงแค่มิตรภาพที่ดีต่อกัน เรื่องนี้ชัดเจนแบบ 100% อย่างไรก็ตาม รายละเอียดมีอะไรบ้าง รอฟังจากปากสาวเชียร์อีกครั้ง ก่อนหน้านี้ดาราสาวเชียร์ ฑิฆัมพร และแฟนหนุ่มทายาทตระกูลดัง บิ๊ก ธนพนธ์ เบญจรงคกุล ถูกโยงคู่รักมาเท่เลิกเงียบ ฝ่ายหญิงไม่กดติดตาม IG ฝ่ายชาย ไร้รูปคู่เกือบ 4 เดือน ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีคู่รักคนบันเทิงสะบั้นความสัมพันธ์ ล่าสุดมาอีกแล้วกับปริศนาคำใบ้ คู่รักส่อแววเลิกมาอีกครั้ง หลังเพจดังโพสต์ คู่รักมาเท่ unfollow กันอีกคู่ หรือจะเลิกเงียบอีกแล้วทำเอาขาเผือกตาลุกวาว และพุ่งเป้าไปที่หลายคู่ แต่ดูเหมือนว่าคู่ของดาราสาวเชียร์ ฑิฆัมพร กับแฟนไฮโซหนุ่มทายาทตระกูลดัง บิ๊ก ธนพนธ์ ที่ถูกจับตาสังเกตว่าไร้รูปคู่มานานเกือบ 4 เดือน หากย้อนกลับไปประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้ว เชียร์เพิ่งให้สัมภาษณ์กับ PPTV ถึงเรื่องความรักว่าฝ่ายชายยังคงดูแลดี โดยเฉพาะการตามรับตามส่งตลอด เมื่อตนเองต้องมารับบทบาทใหม่ คือการเป็นผู้ประกาศข่าว ส่วนใกล้จะถึงคิววิวาห์หรือยังนั้น เจ้าตัวบอกไม่ได้คุยเรื่องนี้กันจริงจัง ยังไม่รีบกันทั้งคู่ ขอโฟกัสงานเป็นหลัก